สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบักซีดาสิบเอ็ดเดือนนะครับเด้อฝรั่งกิมจูสิบเอ็ดเดือนนะฮะ ห่อบหวั่นบ่ไหวเลยพี่น้อง คุณนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเอาเบิดทุกลูกได้พี่น้อง นี่ครับ คือ บางลูกก็จำเป็นต้องเด็ดถิ่มมันดกหลายนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ เด็ดถิ่ม ดกหลายพี่น้องต้นนี้ประมาณ ประมาณเจ็ดสิบลูกนี่แหละพี่น้องนะฮะ อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เพื่อสิออกจากต้นหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยคุณนะห่อจนเซ่เลย ห่อจนเซ่ยางจนเซ่นะครับ วิธีการห่อฝรั่งกิมจูนาแรงพี่น้อง ถุงกันแมลง กระดาษกันแดดกันฝนนะครับ นี่ครับ เฮ็ดให้อบเอาผิวพรรณสวยงาม คล้ายๆกับคนเฮาถ้าตากแดดบ่ห่อหน้ามันก็จะเฮ็ดให้หน้าดำนะฮะ แต่ถ้าตากแดดแล้วห่อหน้ามันจะเฮ็ดให้อบเอานะครับพี่น้องครับคล้ายๆกับ อบผิวพรรณนะครับพี่น้องเนาะ ให้ สวยงามนะครับพี่น้องครับ อืม สุดยอดสุดยอด กะสมสมกับอายุนะครับ สมกับอายุสิบเอ็ดปีเอ้ยสิบเอ็ดเดือนครับพี่น้องครับ สมกับอายุสิบเอ็ดเดือน ถ้าสองปีนี่พี่น้องเลย คักกว่านี้อีกนะครับเบิ่งติล่ะ โอ้ พี่น้อง โอ้ยดกขากดกแหน่อยู่ดีเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้มันได้เด้อครับเด้อ สำหรับท่านใดกำลังปลูกอยู่ตอนนี้นะฮะเฮ็ดให้มันได้นี่กิมจูนะครับกิมจู นะครับกิมจูบ่แม่นว่าทุกคนสิเฮ็ดดกได้เด้อพี่น้องนะครับต้องมีสูตรนะครับเด้อ แล้วก็สูตรก็บ่ยากนะครับโทรมาถามมาทัดบ่าวทัดได้เลยแล้วก็เบิ่งในคลิปย้อนหลังเอาครับพี่น้องครับ เบิ่งในคลิปย้อนหลังเอานะครับ นะครับพี่น้อง ครับขนาดโซนทั้งนี้ ดินทรายพี่น้องเลยเบิ่งเด้อ ใส่เบิ่งดินพี่น้อง เนี่ยดิน ดินพี่น้อง ทรายบ่ นะครับถ้าถ้าแนวนี้ทรายบ่พี่น้อง นะครับนี่ครับ ทรายนะนะครับ ปลูกได้นะครับ ปลูกได้คือกันนะฮะ ขึ้นอยู่กับผู้ปลูกนะครับสิดูแล เอาใจใส่เพิ่นนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมน อันนี้คือ อาจสิบ่ทันสวยงามเพราะว่า เฮาเพิ่งห่อนะฮะเพิ่งห่อนะครับ ยังไม่ได้ นะครับ เต่งตึงนะฮะ รออีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งเฮาก็จะเริ่มนะครับ เริ่มสิ อ่าได้เก็บแล้วนะครับ พี่น้องเนาะ เริ่มตรงเริ่มเต่งตึงนะฮะ นี่ตัวใดห่อก่อนก็จะประมาณนี้ครับ พี่น้องครับ ตัวนี้เป็นกระดาษห่อข้าวมันไก่นะฮะ จะให้ดีใส่ในช่วงฝนนะฮะหน้าฝนนะครับเด้อ ใส่ได้สองรุ่นนะครับ กันแดดกันฝนนะฮะได้ดี อันนี้เป็นกระดาษห่อข้าวอ่า เป็นกระดาษห่อฝรั่ง ทั่วไปนะครับ แล้วแต่บางท่านใส่นะครับ บางท่านก็ใส่สองแผ่นนะครับ อืม บางท่านก็ใส่แผ่นเดียวนะครับ แต่ว่าบ่าวทัดให้แม่บ้านใส่แผ่นเดียวต่อลูกนะฮะ เพราะว่า อ่า ขนาดเขาห่อถุง ยู วี ซื่อๆเขาก็ยังได้ขายนะครับ แต่นี่เขาห่อทั้งถุงนะฮะ ถุงตาเด็กมันจะหนาอยู่แล้วนะครับ ขุ่นอยู่แล้วนะฮะ เขาจะขุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถุงตาเด็กเนี่ย นะครับ เขาจะทนนะครับ พี่น้องเนาะ อ่ะ ไม่ผุเปื่อยง่ายนะครับ พี่น้องครับ บาดนี้เฮาก็ยังมาเสริมกระดาษเข้าไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าอู้ สุดยอดละนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าเฮาไม้บ่พอนะครับ ไม้เฮาบ่พอพี่น้องนะฮะ เฮาก็เฮ็ดคือบ่าวทัดเฮ็ดก็ได้เด้อครับเด้อ นี่คือกอไผ่นะฮะสิตัดกอไผ่ต้นนี้ลง เอามาพาด มัด ลวดมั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 ดยาวเสมอกัน เสมอกันสุดแถวเลยนะครับ แล้วก็จะเอาเสือกฟาง มันจะประหยัดกว่าไม้อยู่ และอีกอย่างไม้เฮาอยู่ข้างบนเฮาบ่ได้ซักลงดินนะครับสำหรับไม้ไผ่น้อยเนาะ ไม้สร้างไผ่นะครับ มันก็จะทนนะฮะ มันก็จะอยู่ได้เป็นปีเลยล่ะนะครับ เผลอๆปีกว่านะฮะ ส่วนไม้ข้างล่างนี่เป็นไม้ไม้ไผ่ลาย เรื่องความทนของเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงเอาไปเฮ็ดข้างบักบวบนี่ได้สองปีนะฮะ เราต้องแยกแยะไม้ให้ออกนะครับ พี่น้องเนาะ นี่ครับ สังเกตง่ายๆนี่ครับ นะฮะ ไม้สร้างไผ่เขาจะอยู่ในดินไม่ได้นาน เขาจะผุเร็วนะฮะ ถ้าไม้ไม่แก่จริงนะครับ ไม่ใช่ต้นโคน จะผุเร็วนะครับ แต่ว่าไม้อันนี้มันบ่ผุเร็วนะครับ พี่น้องเนาะ เราก็เอามาเป็นลำต้น เราก็มาเป็นเสาแทน อ่า เสาไม้ ทั่วไปได้นะครับ พี่น้องครับ ทนคือกัน นะครับ บาดนี้เราก็เอาเสือกฟางผูกโยงลงมาหางานะครับ ผูกกับไม้ไผ่ โยงลงมา สมมุติว่าเพิ่นโน้มเพิ่นหนักแฮงเราก็ดึงไว้นะครับมัดประคองไว้บ่ให้มันหักนะครับ ผู้ใดมาสวนนอนเนาะในมือบ่าวทัดนี่เป็นหงจ้วนซือนะครับ ฝรั่งหงจ้วนซือนะฮะรสชาติ ผิวพรรณสวยนะครับรสชาติก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ให้เปรียบเทียบใส่กับหงเป่าซือนะฮะสู้หงเป่าซือไม่ได้นะครับเด้อหงเป่าซือจะอร่อยมากอร่อยกว่านะฮะ เบิ่งทีละพี่น้องตัวใดงามันยาวมาแห้งเฮากะเอาไม้มาค้ำเอานะครับนี่นะครับเด้อปฏิโทปฏิทังพี่น้องเอ้ยพุ่นนะครับ นี่ขนาดว่าเป็นหน้าฝนนะนี่ นี่หน้าแล้งนะฮะหน้าแล้ง หน้าแล้งนะครับพี่น้องครับอ่ะนำมาฝากมาตอนนะครับพี่น้องเนาะความดกความอลังการนะครับของฝรั่งสิบเอ็ดเดือนนะครับฝรั่งสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นนะฮะน้ำในช่วงเอาผลผลิตนะครับอย่าให้ขาดความชุ่มชื้นด้านล่างนะครับไม่จำเป็นต้องเปียกจนนองนะฮะแค่ชุ่มนะฮะแต่อย่าให้ขาดนะครับเพราะเราไม่ได้ใส่ฟางนะครับถ้าใส่ฟางมันจะใส่ฟางหลายเลยล่ะบ่าวทัดเนี่ยนะครับพี่น้องครับเป็นรถหกล้อคนละนะครับจังสิพอนะครับก็เลยว่าบ่ใส่ดอกอาศัยห่มเพิ่นอาศัยใบเพิ่นเฮาบ่ต้องรูดใบออกหลายนะครับให้ใบมันหนาๆมันจะบังแสงแดดได้ดีนะครับพี่น้องเนาะจะเฮ็ดให้โคนด้านล่างบ่แห้งเร็วนะครับพี่น้องครับเอานะครับก็ถือว่าพอสมควรนำมาฝากมาตอนความสุขเล็กๆน้อยๆในหัวในสวนเฮานะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งความคืบหน้าอีกในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเนาะอัปเดตนะครับอัปเดตสำหรับผู้อยากเบิ่งก็อยากเบิ่งอยากเบิ่งนะครับเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับมีความหวังนะครับหวังว่าอยากขึ้นมาอยู่บ้านอยู่ซองเฮามาปลูกนะครับผลไม้หลากไม้มาปลูกฝรั่งกิมจูปลูกพุทรานะครับปลูกมะขามเทศปลูกตุหลอกทุเรียนในสิ่งที่เจ้าของมักเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับนอกจากปลูกผลไม้นอกจากปลูกพืชยืนต้นแล้วนะครับก็ยังมีการเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับพี่น้องครับพอได้กินได้อยากนะครับยามเราอยากบ่ต้องไปขอคนกินบ่ต้องไปซื้อเขากินนะครับ ทางนี้ยังห่อบ่ทันแล้วพู้น แม่บ้านกำลังห่อมาพี่น้องนะครับ อ่ะก่อนสิไปเบิ่งปลา สิพาพี่น้องเบิ่ง ตัวบ่ทันได้ห่อนะครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่นเบิดเลยนะครับนี่ครับ แม่นเบิดเลยนะฮะนี่ หน่วยใดงามก็ห่อหน่วยใดบ่ ให้พี่น้องเบิ่งตบท้ายจักหน่อยนะครับ นี่ครับ ที่พี่น้องเห็นห่อเป็นขาวๆก็จังซี่ละก่อนห่อนะครับ ก็เป็นจังซี่ละนะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นจังซี่เลยนะครับ แล้วสิพาไปเบิ่ง อีกหนึ่งความสุข สระหน่วยนี่ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งก็จะ <laughs> จะบอกไว้เลยว่าปลาหลายอีหลีเด้อพี่น้องแค่เดินมาพี่น้อง แค่เดินมาพี่น้องคน เบิ่งตีละพี่น้องเลย ปลา บ่กล้ากินพี่น้องเอ้ย พันกุโตจักเหลือพอพันหรือบ่ดอก เจ้าของเพิ่นเที่ยวมาซ้อมเบิ่งอยู่บ่จักนะครับ ล้อมรั้วไว้ก็จักสิอยู่บ่อยู่พี่น้อง หัวน้ำคนสิรักของคนมันก็ <laughs> แม่นสิล้อมรั้วด้วยฟ้าพุ่นเด้อจังสิอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นยัวเยะยัวเยะเลยพี่น้อง มีตัวทอฝ่ามือเพิ่นนั่นน่ะบ่น้อยๆเด้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ